กันแล้วครับ ร้อย สายปอก ส่วนสายปอก แต้มแรกครับผม อีกหนึ่งแต้ม ไม่ใช่อีกหนึ่งแต้มแต้มแรกเลยครับ กว่าจะได้แต่ละตัวครับ สามโมงกว่าแล้ว ก็จะเจอตัว ตัวเล็กแต่ก็อ้วนนะครับ ก็จะตามหาเจอครับโอ้โห ดินครับ สวยงาม แต้มแรก โอเคครับเก็บก่อนครับผม กว่าจะได้ตัว วันนี้ วันนี้ไม่ได้เอาถังมาครับผมเอากระชังมา ออกมาสักพักครับ ไม่ได้เอาถังมา ใส่กระชังครับ แต้มแรกแต้มแรก กระชังใส่ถุง ใส่ตะกร้าหน้ารถ โดบยาสักหน่อย แก้ไอครับ ไปเดี๋ยวไปดู แต้มต่อไป จะมีตัวหรือเปล่า ถ้ามีมีตัวก็ได้แต้มเดียวเท่านั้นแหละครับผม เหยื่อยางแคะ ไปครับ ถ้าไม่ได้แต้มก็ ถ้าไม่ได้เพิ่มก็แต้มโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม ได้สองแต้มครับ ตอนนี้ไม่โตเท่าไหร่ รุ่นๆครับ ไปรุ่นๆสองตัว ไม่ได้เอาถังมาวันนี้ นี่ครับ สองตัว กับ คันเวทสิบยี่สิบลอกสไปเดอร์ ไบสัน สองตัวครับผม นี่ อ๋อฝากไว้เท่านี้ครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ อ๋อฝากไว้เท่านี้ครับผมขอตัวกลับบ้านก่อนครับผม หน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ประมาณ ห้าโมงเช้าครับผม สี่ห้าโมงเช้านะครับผมได้สองตัว ไม่ไหวครับ กลับบ้านดีกว่า อากาศร้อนด้วยครับผม อากาศร้อนกลับบ้านก่อน ในสองตัวโอเคครับ ไปธุระใส่ไปทำธุระแล้วครับผม ตัวกลับบ้านก่อน หน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ สี่ห้าโมงแล้ว สี่ห้าโมงเช้าครับผม